Once Upon a Time Channel.
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงรูปโฉมงดงามน่ารัก เธอนามว่าสโนไวท์ เธออาศัยอยู่ในปราสาทกับราชินีใจร้าย แม่เลี้ยงของเธอ ราชินีใจร้ายอิจฉาความสวยของสโนไวท์มาตลอด จึงสั่งให้เธอทำงานหนัก ปัดกวาดเช็ดถูราวกับว่าเป็นคนใช้ แต่ละวันพระราชินีจะคอยถามกระจกวิเศษว่า กระจกวิเศษเอ๋ย จงบอกข้าเถิด ใครนั้นงามเลิศที่สุดในปฐพี และทุกๆครั้งกระจกก็จะตอบว่าท่านนี่แหละ ที่ไม่มีผู้ใดงดงามเกิน แต่แล้ววันหนึ่งราชินีก็ถามคำถามเช่นเดิม แต่ในวันนี้กระจกวิเศษกลับตอบว่า มีหญิงสาวผู้หนึ่ง ริมฝีปากสีแดงดั่งกุหลาบ เส้นผมดำเงาดั่งไม้มะเกลือ ผิวกายขาวดั่งหิมะ เธอชื่อสโนไวท์ ผู้งามเลิศในปฐพี ราชินีถึงกับอ้าปากค้างกับคำตอบ ขณะเดียวกัน สโนไวท์ที่กำลังทำความสะอาดอยู่ ก็ได้อธิษฐานขอให้ได้พบกับรักแท้สักครั้ง ทันใดนั้นเธอก็ได้พบกับเจ้าชายรูปงาม ซึ่งเดินมาตามเสียงร้องเพลงอันไพเราะของเธออยู่พอดี ราชินีใจร้ายเห็นดังนั้นก็ตะโกนอย่างเกรี้ยวกราด และวางแผนกำจัดสโนไวท์ในทันที นางเรียกตัวนายพรานมาพบ พร้อมออกคำสั่งให้พาตัวสโนไวท์เข้าไปในป่า จากนั้นก็ฆ่าเธอเสีย นายพรานตกใจมาก แต่ก็ขัดคำสั่งราชินีไม่ได้ ราชินีใจร้ายยังพูดอีกว่าเพื่อไม่ให้ภารกิจนั้นล้มเหลว เจ้าจงเอาหัวใจของนางใส่ลงมาในกล่องใบนี้ ราชินีใจร้ายพูดจบ พร้อมกับยื่นกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งให้แก่เขา วันต่อมานายพรานวางแผนหลอกล่อให้สโนไวท์เข้าไปในป่า แต่ขณะที่จะลงมือทำร้าย นายพรานกลับเปลี่ยนใจ เพราะไม่สามารถฆ่าเจ้าหญิงน้อยได้ลงคอ เขาได้บอกความจริงแก่สโนไวท์และบอกให้เธอนั้นรีบหนีไป อย่ากลับมาที่นี่อีก snowwhite ที่กำลังหวาดกลัว หันหลังวิ่งเข้าไปในป่าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไร รอบข้างก็ยิ่งมืดขึ้น กิ่งไม้ต่างๆเกี่ยวเสื้อผ้าของเธอจนขาด จนในที่สุดเธอก็วิ่งมาพบแสงสว่าง และมองเห็นกระท่อมหลังเล็กกลางป่า เธอพูดขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ มาอาศัยอยู่ในป่าแบบนี้ เธอเคาะประตูเรียก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเธอเลย ทันใดนั้นประตูบานนั้นแง้มออกเล็กน้อย เธอตัดสินใจก้าวเข้าไปในกระท่อมsnowwhiteเห็นว่ากระท่อมดูสกปรก ไม่เป็นระเบียบ เธอจึงเริ่มทำความสะอาด เพื่อหวังว่าจะขอเจ้าของบ้านอาศัยอยู่ที่กระท่อมนี้ไปก่อน เธอปัดกวาดชั้นแรกเสร็จ เธอพบว่าชั้นสองนั้นเป็นห้องนอน และมีเตียงเล็กๆทั้งหมด 7 เตียงวางเรียงกันอยู่ snowwhiteคิดว่าต้องเป็นของเด็กๆอย่างแน่นอน ด้วยความเหนื่อยล้า เธอล้มตัวลงนอนบนเตียงและเผลองีบหลับไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเพียงไม่นาน คนแคระทั้ง7ก็เดินทางกลับมาจากการทำงานในเหมืองพลอย พวกเขาเห็นว่าประตูกระท่อมนั้นถูกเปิดอยู่ แถมด้านในยังทำความสะอาดเรียบร้อยอีกด้วย พวกเขาพากันสำรวจรอบบ้านทันที มันจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ คนแคระคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้น และขึ้นไปยังชั้นสองก่อนจะพบหญิงสาวกำลังนอนหลับอยู่ เธอเป็นใครกัน คนแคระเอ่ยถามทันทีที่snowwhiteลืมตาตื่น เธอประหลาดใจมากที่พวกเขาไม่ใช่เด็กอย่างที่เธอคิด จากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็ผลัดกันเล่าเรื่องราวของตนเอง snowwhiteจดจำชื่อของคนแคระทั้ง7ได้แก่ ดอก ดูปี้ การัมปี้ แฮปปี้ สลิปปี้ สนิซี่ และสดูปี้ คนแคระยินยอมให้snowwhiteพักอยู่กับพวกเขา เพื่อปกป้องเธอจากแม่เลี้ยงใจร้าย โดยsnowwhiteจะรับอาสาทำอาหารและอ่านนิทานก่อนนอนให้คนแคระทั้ง7ฟังเพื่อเป็นการตอบแทน วันรุ่งขึ้นก่อนที่คนแคระจะออกไปทำงาน พวกเขากำชับสโนไวท์ว่าห้ามเปิดประตูให้ใครอย่างเด็ดขาด เจ้าหญิงพยักหน้ารับคำ แล้วทุกวันก็ผ่านไปด้วยดี วันแล้ว วันเล่า ฝั่งด้านพระราชินีใจร้ายเมื่อไปหากระจกวิเศษและถามคำถามเดิมอีกครั้ง กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษตอบว่า ข้ามหุบเขาเพชรพลอย7ลูก หลังน้ำตก7สาย ในกระท่อมที่คนแคระทั้ง7อยู่ สโนไวท์งดงามที่สุด ราชินีบอกกระจกวิเศษว่าสโนไวท์นั้นได้ตายไปแล้ว นางเอากล่องที่มีหัวใจออกมาเป็นหลักฐาน สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่เจ้ากำลังถืออยู่ มันคือหัวใจหมูต่างหาก กระจกวิเศษตอบพร้อมทั้งหัวเราะเยาะนาง พระราชินีโมโหสุดขีด นางรีบลงไปยังคุกใต้ดิน และผสมยาหลายสูตรเข้าด้วยกัน เปลี่ยนร่างตัวเองเป็นหญิงชรา หน้าตาน่าเกลียด จากนั้นนางก็ร่ายคาถาเพื่อทำแอปเปิลอาบยาพิษ ซึ่งหากใครได้กัดแอปเปิลผลนี้แค่คำเดียว จะสิ้นลมหายใจในตอนนั้นทันที แต่จะมีเพียงจูบแรกจากรักแท้เท่านั้นที่จะสามารถถอนคำสาปนี้ได้ วันต่อมาที่กระท่อมคนแคระทั้งเจ็ด ขณะที่พวกเขาออกไปทำงานเช่นทุกวัน แต่บ่ายวันนี้กลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น สโนไวท์จำได้ว่าเหล่าคนแคระย้ำว่าไม่ให้เธอเปิดประตูรับคนแปลกหน้าเข้ามา นั่นใครกัน เธอร้องถาม สวัสดีจ้า ฉันเป็นเพียงแค่หญิงชราขายแอปเปิลคนหนึ่งเท่านั้น ข้างนอกตอนนี้ฝนตกหนัก ช่วยเปิดประตูให้ฉันจะได้ไหมจ๊ะ หญิงชราน่าเกลียดเอ่ยปากขอร้อง ด้วยความสงสารสโนไวท์จึงเปิดประตูให้หญิงชราเข้ามา ดูแอปเปิลสีแดงน่ากินพวกนี้สิ เธออยากกินไหมล่ะ ถือเป็นการตอบแทนแก่เจ้า หญิงชราแกล้งถาม ฉันก็อยากจะซื้อแอปเปิลนะ แต่ฉันไม่มีเงินเลย snowwhite ตอบ งั้นขอแลกกับหวีของเธอก็พอ หญิงชราจัดแจงมอบแอปเปิลให้กับsnowwhiteทันที แล้วชักชวนให้เธอลองลิ้มรสดู snowwhiteกัดแอปเปิลเข้าไปคำใหญ่ ทันใดนั้นร่างของเธอก็ล้มลงกับพื้นและสลบไป ราชินีใจร้ายหัวเราะด้วยความดีใจ พร้อมกระโดดโลดเต้นที่แผนการของนางสำเร็จอย่างง่ายดาย เป็นเวลาเดียวกันที่คนแคระทั้งเจ็ดกำลังจะกลับบ้านมาพอดี และเห็นsnowwhiteล้มลงกับพื้นส่วนราชินีใจร้ายกำลังหัวเราะอยู่ พวกเขารีบออกไล่ตามราชินีใจร้ายในทันที ราชินีใจร้ายในร่างของหญิงชราวิ่งหนีออกจากกระท่อม ระหว่างทางนั้นก็มีพายุหนัก นางปีนขึ้นไปบนยอดเขา ขณะที่คนแคระกำลังไล่ตามมาติดๆ วินาทีนั้นราชินีใจร้ายสะดุดลื่นล้ม ตกลงไปสู่ก้นเหว และไม่มีใครได้พบเห็นเธออีกเลย ส่วนร่างของsnowwhiteนั้นช่างน่าสงสาร ไม่มีใครสามารถจะช่วยเหลือเธอได้เลย เธอยังคงนอนแน่นิ่ง โดยคนแคระทั้งเจ็ดนำร่างของเธอใส่ในโลงแก้วเอาไว้ก่อน วันคืนก็ผ่านไปหลายวันที่พวกเขาเฝ้าคอยดูแลเธอ จนวันหนึ่งเจ้าชายรูปงามก็ขี่ม้าผ่านมาและพบsnowwhiteเข้า ทันทีที่เขาทราบว่าsnowwhiteหายไปจากปราสาท เขาก็พยายามค้นหาเธอมาโดยตลอด จนในที่สุดเขาก็พบเธออีกครั้ง แต่เธอกลับนอนนิ่งเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเสียแล้ว ด้วยหัวใจอันแตกสลาย เจ้าชายค่อยๆเปิดโลงแก้วออก แล้วจุมพิตเจ้าหญิงไปหนึ่งครั้ง แล้วโค้งคำนับเธอด้วยความเสียใจ ทันใดนั้นเอง เปลือกตาของsnowwhiteก็กระพริบขึ้น คำสาปถูกทำลายลงแล้ว เธอตื่นขึ้นจากการหลับใหล เหล่าสัตว์ต่างๆ และคนแคระทั้งเจ็ดต่างพากันดีใจอย่างที่สุด เจ้าชายโอบกอดเธอไว้และอุ้มsnowwhiteขึ้นบนหลังม้าสีขาว ต่อมาทั้งเจ้าชายและเจ้าหญิงsnowwhiteก็ได้แต่งงานกันและครองรักกันในปราสาทแสนสวยอย่างมีความสุขตลอดไป